คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะอย่างที่เราทราบกันดีถึงแม้ว่าในประเทศไทยยอดผู้ป่วยจะลดลงนะคะแต่ว่าในแถบเอเชียอย่างสิงคโปร์อย่างญี่ปุ่นหนักมากนะคะช่วงนี้ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงอเมริกาแล้วก็โซนยุโรปอีกหลายประเทศด้วยนะคะแต่ละคนค่ะก็มีมาตรการในดูแลในการดูแลรักษาความสะอาดความปลอดภัยของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่พอวันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะกับผู้เชี่ยวชาญกับคุณหมอนะคะว่าเราจะมีวิธีอย่างไรในการดูแลตัวเองให้ปลอดจากโควิด สิบเก้า ค่ะมาพูดคุยกันกับคุณหมอกอล์ฟแล้วก็คุณเอฟนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ะ
ตั้มครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
ใช่แล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังคงมีความเสี่ยงเหมือนเดิม
ครับ
เห็นเมื่อกี้พูดถึงชื่อผมผมเลยต้องมาอีกวันนะฮะ
ครับหมอ อ่
ใช่
ก็คือ
า
แน่นอนสิ่งที่เราต้องทำเพื่อความปลอดภัย อั
<laughs> ครับ
ค่ะ
นที่หนึ่งคือสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
อ่ะอย่างที่เรา
อืม
อันที่สองใช่ครับ
ทำกันอยู่
อันที่สองก็คือหลีกเลี่ยงการไปสถานที่ที่มีผู้คนมากมาย เขาถึงบอก stay at home ไงครับนะเพราะว่าเราต้องมี
ครับ ครับผม
social distancing นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันที่สามครับ ถ้าไปสถานที่ไหนที่คิดว่ามีความเสี่ยง
อืม
นะโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่มีผู้ป่วยอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือสถานที่ที่เขากักตัวอยู่ มันก็ต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยๆ
ครับ อ่า
นะครับ แต่จะให้เช็ดทั้งวันทำความสะอาดทั้งวันบางทีบางมุมบางจุดบางซอกทำไม่
อืม
อืม
ถึง
เหมือนหญิงไงบ้านเนี่ยแค่
ครับ
เออ
ห้องห้องเดียวกว่าจะเช็ดเสร็จเป็นวันหนึ่ง
อืม
กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้
วันหนึ่งวันอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะต้องมีตัวช่วย
อืม ค่ะ
อ่า
อาจจะเป็นเครื่องพ่นสเปรย์นี่แหละที่จะช่วยได้นะครับผม
อ่า คือคือต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเราเช็ดถูเนี่ยมันก็ได้แค่ตามข้าวของเครื่องใช้
อืม
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่ในบรรยากาศเนี่ย เครื่องพ่นตรงนี้มันจะไปช่วยตอบโจทย์ตรงนั้นได้หรือยังไงฮะ
คือถึงแม้ว่าเจ้าโคโรนาไวรัสเนี่ยจะเป็นละอองใหญ่นะครับที่อยู่ที่อยู่กับพวกเสมหะอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แต่ถ้าบางทีถ้าเกิดมันฟุ้งกระจาย
อืม
นะครับมันก็อาจมีบางส่วนที่ลอยอยู่ได้ และที่สำคัญคือการที่เราพ่นแบบเครื่องพ่นที่ดีนะครับหรือว่าคือที่กรมควบคุมโรคเขาห่วงเนี่ยก็คือการพ่นแบบผิดวิธี
อืม ครับ อืม
ที่เราไปพ่นแบบแล้วมันฟุ้งกระจายเพราะเราไปพ่นชี้ลงพื้นอย่างนี้มันไม่ถูก
อ่า อ๋อมันมีวิธีการ
นะครับ
อืม
พ่นด้วย
ใช่ มันต้องไม่พ่นแบบในแนวที่แบบพุ่งอัดไปทีเดียวหรือไปพ่นลงพื้นให้มันฟุ้งกระจาย
ครับ
แต่ถ้าเราพ่นในแนวที่ถูกวิธีให้เชื้อค่อยๆให้น้ำยาค่อยๆไล่เชื้อตกลงมาอย่างเงี้ยอันนี้ปลอดภัย
ครับ อ่า ยังไงฮะ มันต้องมันต้องจากจากบนลงล่าง
อ่า
หรือว่าเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับมันต้องพ่นในแนวที่แนวขนานก็ได้ หรือว่าแนวสูงขึ้น
อืม
สามสิบ องศาเพื่อให้ละอองเนี่ยฟุ้งกระจายแล้วก็จับกับเจ้าเชื้อโรคแล้วก็ตกลง
อืม ครับครับ
อืม
มาที่พื้น อันนี้ถึงจะปลอดภัย
นั่นแปลว่าการพ่นฆ่าเชื้อละอองด้วยด้วยด้วยน้ำยาต่างๆนะครับที่ที่สามารถฆ่าโควิด
ครับ
สิบเก้า ได้ ก็ยังถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องและจำเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ไม่งั้นโรงพยาบาล
ครับ
หรือสถานคลินิกทันตกรรมหรือว่าสถาน
สายการบิน
อ๋อ
ที่ต่างๆเขาทำไมเขายังใช้
สายการบินอะไรอย่างนี้นะ
สายการบินใช่
ใช่ครับสายการบิน
เออ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราพ่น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 อย่างนี้เนี่ยมันสะดวกนะ
ครับ
มันประหยัดเวลานะมันไม่ยุ่งยากและคนพ่นก็ไม่ไม่เสี่ยงด้วย
ปลอดภัย
อ่าปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม
คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนอกจากการจะใช้วิธีการพ่นแล้วแต่การที่จะทำให้ถูกวิธีสำคัญ
อืม
ใช่และ
อ่า ตรงนี้แหละ
คืออย่างที่หมอก็บอกฉีดพ่นไปฟุ้งมันมันกระจาย
อย่าไปฉีดลงพื้น
ใช่
อืมต้อง
อ่า
สารเคมีก็สำคัญเบนซาโคเนียมคลอไรด์เนี่ยนะครับตัว
มีวิธีที่ถูก ค่ะ
ครับ
บี เค ซี เนี่ยเป็นสารเคมีที่ค่อนข้างปลอดภัยแต่
ครับ
อืม
ว่าต้องผสมในปริมาณที่เหมาะสมนะ
อ๋อต้องผสมให้
ครับ
คือ
ถูกต้อง
ตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองหก อันนี้ถึงจะปลอดภัยเพราะถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ความเข้มข้นนะมันจะฆ่าเชื้อไวรัสไม่ได้และ
ครับ และถ้าเกิดเกินเกินกว่านั้น
อืม
ถ้าเกิดสูงเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะระคายเคืองอีกอ่าอันนี้ก็ต้องมี
โอ้
อืม
ความสำคัญและ
นะครับ
พี เอช ก็ต้อง หกจุดห้า ถึง เจ็ด เพราะว่ามันไม่ระคายเคืองต่อผิวมนุษย์
ครับ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เป็น
อ่า
อืม
สิ่งที่ต้องใส่ใจด้วยนะครับ
นั่นจำเป็นทั้งเรื่องของน้ำยาฆ่าเชื้อเองแล้วก็ตัวเครื่องพ่นฆ่าเชื้อด้วยอัน
ครับ
ใช่ครับ
นี้เราต้องเลือกให้ดีๆ
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสนใจแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันเห็นสามเครื่องอยู่ตรงหน้า
อ่า โอ้โหหน้าตา
อ่า
มีความแตกต่างอะไรยังไงคะอยากขอความเข้าใจนิดนึง
สีสัน ครับ คุณเอฟต้องให้คุณเอฟอธิบาย
โอเคได้ครับยินดีเลยครับตัวนี้นะครับก็คือ Aerofog เนี่ยเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าตัวนี้จะเป็นตัวระบบปลั๊กครับก็คือเป็นตัวที่
ครับ ครับ
ชาร์จเป็นตัวที่เสียบปลั๊กแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย
ครับ
อืม
อืมอันนี้มันมีปลั๊กอย่างเงี้ยผมเปิดให้ดูอ่ะผมดึงให้ดูนี่อย่างนี้นะฮะ
นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ใช่ถูกต้องครับตัวนี้เป็นตัวปลั๊กครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปลั๊กเหมือนกันครับแต่ก็มีงวงตัวนี้เราสามารถถอดงวงมาได้ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนเครื่อ่งดูดฝุ่นเลยคล้ายๆอย่างนั้น
นี
นะเราเอามาแล้วก็ฉีดตามซอกตามมุมต่างๆเนี่
อ่า อ๋อ
ครับผม
ยที่
มันจะเข้าถึงได้ซอกซอนเลยครับผม
มีละอองฝอยใช่ถูกต้องครับคือครบทุกซอกทุกมุมเลยครับตรงนี้
อืม
ครับหลังต้องหลังตู้ก็พ่นได้
แล้วก็อีก ถูกต้องใช่ครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแบบแบตเตอรี่ครับก็คือ
ครับผม อ่ะทางคุณหญิงทางคุณหญิง
อือฮึ
ไม่ต้องมีปลั๊กสามารถที่จะใช้ได้ทุกสถานที่เลยครับตรงนี้
ครับ อ๋อ อันนี้เป็นโมบายคือเคลื่อนที่ได้หญิง
อืม
ถูกต้องครับ
หนักไหม
ก็ประมาณหนึ่งถือได้อยู่
แม่บ้านแม่บ้านถือได้เนาะ
เพราะว่าเขาบอกว่าใช้เวลาไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานในการที่จะพ่นเพราะฉะนั้นถือแป๊บเดียวถือได้
<laughs> ใช้เวลาแป๊บเดียว
นี่
อ่า
อ่า
เออ คือ
ใช่ครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานถึงสิบนาทีเลยนะแล้วก็ใช้เวลาในการฆ่าเชื้อกี่วินาทีครับ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีก็ฆ่าเชื้อได้แล้ว
หมายหมายถึงว่าเรา พ่นขึ้นไปเรารอเอามันอยู่ประมาณสักสิบสิบสิบนาทีเลยเหรอครับ
Contact time
คือมันลอยอยู่ในนั้นสิบนาทีแต่ว่าเวลาที่มันจะไปจับและฆ่าเชื้อเนี่ยอ่าไม่เกินหนึ่งนาทีมันก็จับและฆ่าเชื้อได้ละ
เอฟเฟกกับ กับโควิดเนี่ย อ๋อ
ถูกต้องครับ
โอ้ยดีมากเลย
ใช่
อืม
แต่แดงที่บอกต้องเลือกน้ำยาให้ถูกต้องด้วยอ่า
ใช่
บี เค ซี แล้วก็ต้องเอามาเจือจางหรือ
ไดรูทใช่ครับ
dilute ให้มันสัดส่วนที่ถูกต้อง
หนึ่งต่อห้าสิบเนี่ยอย่างน้ำยาที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยครับเป็นน้ำยาที่ชื่อว่าเอโนวา
อ่า อันเนี้ย
ครับ
ครับมีคุณสมบัติอะไรยังไงครับพี่
ครับ
ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สามารถกำจัดตัวโคโรนาหรือว่าโควิดได้
ครับ
อ่า
ซึ่งกรมควบคุมโรคเนี่ยแล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็บอกว่าสารตัวนี้เนี่ยถ้ามีอยู่ในน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยสามารถฆ่าได้เลย
ครับ
อื
เราก็แค่เอาตัวนี้นะครับ
ม ครับ
มาผสมกับน้ำใส่ในเครื่องตัวนี้แล้วก็ทำการฉีดพ่นได้เลยครับ
ครับ ก็คือเนี่ยเนี่ยถังตรงเนี้ยนะฮะน้ำน้ำยาที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วใส่ลงในถังนี้นะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
คืออย่างในที่เห็นแกลลอนหนึ่งนี่ใช้ได้ห้าสิบครั้งนะ
โอ
อ่ากำลัง
ใช่
ถูกต้องครับ
จะถามเลยว่า
ไหมต้องต้อง
้
เยอะมากเลยครับตัวนี้
หนึ่งแกลลอนใช้ได้กี่ครั้ง
ต้องมาผสมเจือจางนะเพราะว่านี่มันเข้ม
เดี๋ยว
อืม
ครับ
ข้นไปนะไม่ได้นะ
อืม
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งของหมอนี่ได้พื้นที่ประมาณสักกี่ตารางเมตรครับ
เท่าไหร่ครับพี่เอฟ
โอ้จริงๆเยอะมากเลยนะครับตัวนี้พ่นได้ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยครับ
ครับ
อืม
โอ้
อย่าง
อืม
เครื่องที่เราเห็นแค่นี้เหรอฮะ
สมมุติว่า ใช่ครับเวลาเติมเต็มเนี่ยห้าลิตรเนี่ยพ่นได้ชั่วโมงครึ่งเลย
โอ้โห
อุ้ยถ้างั้นบ้านหนึ่งหลังสบายสบายเหลือๆเลยใช่ไหม
นี่ไง
อุ้ย
คะถ้าเป็นบ้านอะถ้า
เหลือๆเลยครับตัวนี้
เออเออเออ
เป็นบ้าน
พี่เอฟไป
เออ
ใช่ครับ
พ่นที่ไหนมาบ้างครับเนี่ยที่เห็นในภาพ
ตัวนี้เราไปพ่นทั้งรัฐสภาทั้งสายการบิน
อ๋อนี่นี่นี่สายการบิน
อ่า
เอ่อจะเป็นของ
อืม
Air Asia
ครับ
การบินไทย Lion Air นกสกู๊ต
อืม
บางกอกแอร์คือเราไปมาเนี่ยก็
อืม
คือ
คือครบทุกสายแล้วครับ
บริษัทของคุณเอฟนี่คือดูแลรับผิดชอบหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็
ครับ
อืม
มาตรฐานสากลแบบนี้คือได้รับความเชื่อถือกันขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องของการฉีดพ่นน่ะเราต้องฉีดพ่นบ่อยแค่ไหนสมมติว่าอ่ะวันนี้เราฉีดกลับมาฉีดอีกครั้งหนึ่งมันควรต้องฉีดซ้ำอีกไหมคะ
อ่ะ อ่ะอันอันนี้หมายถึงในบ้านก่อนกันละกัน
ครับ อ่าในบ้านก่อนยกยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ไหนเนี่ยที่
อืม
ครับ
เป็นพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีผู้คนเข้าออกบ่อยๆอันนั้นต้องควรฉีดถี่นิดนึงครับ
อืม
อืม
แต่
ที่ขนาดไหนครับ
ถี่นิดนึงสมมุติว่า อย่างแต่อย่างสนามบินเนี่ยเขาฉีดทุกวันเลยนะครับ
โอ
ค่ะ
อืม
แต่อย่าง
้
อืมใช่ใช่ใช่
บ้านเนี่ย จะเป็นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบวันทีหนึ่งก็ได้ครับ
อ
อ๋อก็ก็ไม่ถือว่าถี่เนาะอืม
ืม
ครับ
แล้วในภาพเนี่ยก่อนที่เขาจะฉีดก็ต้องมีแบบคนใส่ชุดพ่นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เหมือนชุด พี พี อี ใช่ไหม
ถูกต้องครับนี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็คือ
นี่นี่เป็นยังไงครับเป็นอย่างนี้ในภาพก็มีตัว
อ๋อ
อ่า
จริงก็มาตัวจริง
นี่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 
นี่เป็น
ตัวจริงก็ม
ก็มานี่
อย่างนี้ครับตัวจริงเล
อ๋
า
ตัวจริงอยู่ข้างๆเรา
ยครับตัวนี้
อ
เลยครับ
ก็คือการที่เราใส่ชุดตัวนี้ครับจะทำให้ตัวสกปรกต่างๆหรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเวลาเข้าฉีดพ่นเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ไม่กระจายกลับมาสู่คนพ่นครับ
ครับ
อืม
อืม
งั้นสงสัยอ่ะสมมติผมกับคุณหญิงหรือคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะซื้อไปพ่นที่บ้านแล้วชุดเวลาที่เราอยู่บ้านเราจะต้องพ่นเราต้องใส่ชุด
อืม
พี พี อี อย่างนี้เลยไหมฮะหรือว่า
แบบนี้เลยครับใช่เราต้องป้องกันให้
อ๋อ
ทุกส่วนทุกมุมเนี่ยคือปลอดภัยไม่ให้ตัวละอองเนี่ยกลับเข้ามาดูสู่ผู้คนเลย
ไม่ให้ย้อนตีกลับ
อืม
ไม่ให้ย้อนกลับมา
มาเป็นโฟลว์อย่างที่ผมบอกว่า
ถ้าถ้าเราไม่มี
ถูกต้องครับ
พ่นแรงเกินไป
ชุดพี พีอี อย่างเงี้ยเรา adapt ยังไงได้บ้างไหมไอ้เสื้อกันฝนกันฝนที่เขาใช้กันทำอย่างนั้นได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วถ้าถามว่าได้ไหม
ครับ
ได้นะแต่มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเวลาตอนที่เอ่อเอามาปกคลุมเนี่ยจะคลุมได้จะไม่ไม่ครอบคลุมทั้งหมดดีกว่า
ครับ อื ม
อืม
แต่ละชุดเนี่ยครับสังเกตดูนะฮะตั้งแต่บนสุดลงถึงล่างสุดเนี่ยคือจะครอบคลุมเลย
ครับ ครับ
อืม
คือจริงๆชุดนี้ตอนนี้น่าจะพอหาซื้อได้แล้วแล้วก็ไม่แพงด้วยซื้อเก็บไว้ที่บ้านสักชุดหนึ่งแล้วมันสามารถทำความสะอาดล้างเอามาใช้ได้ใหม่อีกใช่
อืม ครับ อืม
ครับ
ไหมครับ
อืมนะคะ
ใช่ครับ
ปลอดภัยกว่า
ซึ่ง คนผู้ชมที่สนใจก็คือเครื่องเนี่ยจะมีสามรุ่นด้วยกัน
อ่ะอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะถูกต้องไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการใช้หรือว่าความสะดวกก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วก็น้ำยาก็คือ
ใช่
Enova ตัวนี้
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือในเรื่องของการใช้งาน เราเน้นว่าเรามันช่วยประหยัดเวลาสะดวกสบายแล้วก็
อืม
อืม
เรื่องของความถี่ในการที่จะนำไปใช้เราสามารถซื้อไปใช้เองที่บ้านได้เลยถูก
ครับ
ใช่ครับได้เลยครับ
ต้องไหมคะ
ครับ
แล้วก็เวลาเราจะไปใช้ที่บ้านสมมติหญิงสนใจจะซื้อไปใช้ไม่เป็นทำไงคะ
อืม
มีครับเรามีทีมงานไปสอนให้ได้ครับ
อ
เนี่ยทีมงานก็
อืม
ืม
ใส่ชุดแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช้ชุดนี้เลยครับแล้วก็ชุดนี้ก็คือเราก็ให้ทั้งชุดเลยด้วยเลยนะครับให้ทั้งทั้ง
อ่า ครับ
อืม
เซตเลยครับก็คือ
อ๋อเดี๋ยวจะให้ชุดด้วยเหรอฮะให้ชุดอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ
พี พีอีอย่างนี้ด้วย
ทั้งเซตเลยครับสามารถเอาไปฉีดพ่นได้เลยครับ
อืม
ให้ทีมงานด้วยไหมครับ
อ๋อ
ให้ทีมงานด้วย
ไม่ไม่ไม่ทีมงานไปสาธิตเฉยๆทีมงานไปสาธิต
ทีมงานไม่ให้ฮะ
<laughs>
เฉยๆ
ให้
ตัวสาธิต
นั่น
แต่ชุด
เฉยๆครับ
แปลว่าเอางี้ง่ายๆเลยถ้าเกิดซื้อเครื่องพ่นละอองฝอยกับน้ำยาคือจัดเป็นเซตให้แล้วล่ะ
นะ ครับผม
ครับ
เอาเป็นว่าแล้วก็มีชุดเตรียมพร้อมสำหรับพ่นแบบนี้
อืม
ครับ
พร้อมคนไป train ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นติดต่อยังไงได้บ้างครับผม
อืม
อ่าติดต่อ
อ่า
ครับคุณหญิงครับ
ตามเบอร์ที่
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ย้ำอีกทีครับ
ศูนย์เก้าเก้า
เบอร์
นะคะ สี่เจ็ดสอง สี่เก้าห้าห้า ผู้ชมสอบถามรายละเอียดได้นะคะเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสอง สี่เก้าห้าห้าคุ้มค่ามากประหยัดเวลาสามารถพ่นได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการเลย
ครับ ใช่
ป้องกันความเสี่ยงของพวกเราด้วย
ใช่ ครับ
อืม
คนที่
ผม
ใช่ครับ
ไปสถานที่นั้นจะได้ปลอดภัย
อ่ะ
ค่ะ
นะครับ
ที่บ้านออฟฟงออฟฟิศได้หมดซื้อเก็บไว้รับรองว่า
อ่า
คือเอาไปเป็นอาชีพก็ได้เหมือนกันอ่า
อ๋อ
อืม
นะครับ
เออใช่มีอะไรมีอาชีพเสริมได้ด้วยถ้า
นะฮะ
อ่า
นี่
สนใจใช่ไหมครับ
โอเค
นี่นี่
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยทั้งพี่เอฟ
ใช่ครับ
ครับ
ด้วยแล้วก็คุณหมอก๊อฟด้วยนะคะ
ยินดี
ขอบคุณครับ
ครับยินดี
ครับ
ขอบคุณครับ
เลยครับครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้ายังมีคุยข่าวเล่าเรื่องอาเตือนภัยและเท่าเตือนภัยกันอยู่นะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
อ่ะลองเข้าเตือนภัยครับ ครับ
ครับ